ศึกสองด้าน ทนายพัฒน์เผยจูนเพ็ญชุลีเจอสาวคู่กรณีฟ้องคดีอาญาด้วย ศึก สองด้าน ทนายพัฒน์ออกมาโพสต์ข้อความเปิดเผยจูนเพ็ญชุลีโดนฟ้องคดีอาญาสองเรื่องคือจากคุณสามีและสาวคู่กรณีกลายเป็นมหาภาพดราม่าที่ไม่รู้จะจบลงอย่างไรสำหรับกรณีของสามีภรรยาอย่างหนุ่มกะลาและจูนเพ็ญชุลีหลังจากที่ฝ่ายชายได้มีการฟ้องร้องจูนในคดีอาญายักยอกเงินบริษัทจำนวน หกสิบหก ล้านบาทขณะที่ด้านจูนเพ็ญชุลีก็ได้ออกมาโต้กลับซึ่งมีการชี้แจงรายละเอียดว่าเงินที่ได้มาเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างพร้อมถามกลับด้วยว่าแบบนี้หรือที่เรียกว่ายักยอกขณะที่ด้านทนายพัฒน์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงโทษที่จูนเพ็ญชุลีจะได้รับหากแพ้คดีโดยบอกว่าแม่จูนถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบสอง กรรมถ้าผิดจริงติดคุกสูงสุดกรรมละ สาม ปี สี่ห้าสองสาม รวมติดคุก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ปีทนายเคลื่อนไหวล่าสุด ล่าสุดทนายพัฒน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งว่าตอนนี้พี่จูนโดนฟ้องคดีอาญาสองเรื่องนะครับคือจากคุณสาฟ้องและจากมือที่สามฟ้องรับมือศึกสองด้านเลยสงสารยิ่งกว่าสงสารท่ามกลางชาวเน็ตที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิเช่นไม่ว่าคดีจะจบลงแบบไหนอย่างน้อยๆก็เห็นมุมมองของคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้กำลังใจคุณจูนกับทีมทนายนะคะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจมันไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาถึง ยี่สิบห้า ปีส่งกำลังใจให้แม่จูนและทีมทนายด้วยครับทีมคุณแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีลังเลไม่ว่าจะกรณีใดๆส่งกำลังใจให้แม่จูนและทีมทนายนะคะทีมเมียหลวงค่ะเป็นกำลังใจให้คุณจูนนะคะขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนะคะหัวอกคนเป็นแม่ เป็นกำลังใจให้คุณจูนและทีมทนายนะคะเป็นต้น